สวัสดีค่ะทุกคน Khawwi นะคะ วันนี้นะคะข้าจะพาทุกคนไปดูอีกหนึ่งอาชีพเสริมนะคะ ที่นักศึกษาเนี่ยสามารถทำได้นะคะ ไม่กระทบต่อการเรียนแล้วก็รายได้ดีด้วยค่ะ ทุกคนรู้ไหมคะว่านอกจากงานพาร์ทไทม์ที่ทุกคนแบบได้ยินกันมาบ่อยๆ แล้ว อีกอาชีพหนึ่งสำหรับนักศึกษาที่น่าสนใจมากๆเลยนั่นก็คือการขายของออนไลน์นั่นเองค่ะ การขายของออนไลน์นะคะ เป็นอาชีพหนึ่งที่น่าสนใจมากๆเลยค่ะ เขาเชื่อว่าหลาย ๆ คนก็กำลังทำอาชีพนี้อยู่ด้วย รวมถึงตัวข้าด้วยนะ อีกอย่างหนึ่งเนี่ยการขายของออนไลน์ในยุคสมัยนี้มันเป็นอะไรที่ง่ายมากๆ แค่เรามีโทรศัพท์เครื่องเดียวมีสินค้าเราก็สามารถขายของออนไลน์ได้แล้วค่ะทุกคน ระบบจัดการหน้าบ้านแล้วก็หลังบ้านนะคะ ในยุคสมัยนี้ก็เป็นอะไรที่ง่ายมากๆเลยค่ะ เพราะว่าเรามีระบบดีๆ ให้ใช้ฟรีด้วยนะคะ อย่างเช่นข้าวเนี่ยข้าวก็จะใช้เป็นMy Shop นะคะ เพจปึกแห้งคุณยายนะคะ ก็จะใช้เป็น My Shop หมดเลยนะคะ หลายๆคนนะคะที่ดูคลิปนี้อยู่ก็อยากขายของออนไลน์แล้วแต่ไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นยังไง วันนี้เนี่ยเดี๋ยวข้าจะมาลองเริ่มต้นเปิดร้านค้าออนไลน์กับทุกคนนะคะ แต่จริงๆแล้วข้ามีร้านค้าอยู่แล้ว แต่วันนี้เนี่ยข้าจะมาเปิดร้านออนไลน์ให้แพมนะคะ ซึ่งแพมเนี่ยกำลังจะมีกิจการเป็นของตัวเองค่ะ ทุกคนก็ฝากทุกคนติดตามด้วยนะคะ วันนี้เราจะมาเปิดร้านผ่าน My Shop ดูนะคะ แล้วก็มาลองทดลองใช้กันดูว่าเป็นยังไง เดี๋ยวข้าจะใช้ร้านของแพมนะคะ เป็นตัวอย่างให้ดูนะคะ ไปทำพร้อม ๆ กันเลยค่ะ เดี๋ยวข้าจะขึ้นวิธีทำให้ตรงนี้นะคะ ทุกคน อย่างแรกเลยเนี่ย เราจะต้องเข้าไปที่เว็บไซต์ Line My Shop ก่อนนะคะ พอมันขึ้นมาเป็นหน้านี้แล้วปุ๊บเราก็กดไปที่ปุ่มเปิดร้านค้าฟรี หลังจากนั้นนะคะ ก็จะเป็นเริ่มติดตั้ง My Shop ซึ่งเอาจริงๆเนี่ยสำหรับใครที่มี Line Official Account อยู่แล้วก็จะเป็นอะไรที่ง่ายแล้วก็สะดวกมากๆเลยนะคะ เพราะว่าเราสามารถสมัครผ่าน Line Official Account ได้เลย คือลิงก์กันได้เลย แต่สำหรับใครที่ยังไม่มีก็ลองสมัครดูนะคะ ก็สมัครง่ายมากๆเลย หลังจากที่เรากดไปที่เริ่มติดตั้ง My Shop แล้วนะคะ มันก็จะขึ้นให้เราเลือก Line OA ของเรานะคะ หรือว่า Line Official Account ของเรานะคะ ถ้าเรามีอยู่แล้วเราก็กดคลิกเข้าไปเลยค่ะ ของข้าวก็จะเป็นอันนี้ ชื่อร้านว่า Sale.official นะคะ คือร้านค้าของแพมเอง ยังไงก็อย่าลืมติดตามนะคะ ต่อมาเมื่อเข้าสู่ระบบแล้วนะคะ ก็กดเชื่อมต่อไปเลย กดยอมรับเงื่อนไขต่างๆนะคะ พอเรากดยอมรับเงื่อนไขต่างๆ เสร็จแล้วก็จะไปที่หน้าจัดการร้านค้านะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเขาก็จะมีการตั้งค่าต่างๆ ให้เราตั้งค่านะคะ ก็จะเป็นช่องทางการชำระเงินตรงนี้เราก็สามารถเข้าไปตั้งค่าได้ว่า เราจะให้ลูกค้าชำระเงินผ่านช่องทางไหน ช่องทางการจัดส่งมีอะไรบ้างของเราก็สามารถเข้าไปตั้งค่าได้เลย แล้วก็อย่างสุดท้ายก็คือเพิ่มสินค้านะคะ เพิ่มสินค้าเนี่ยเราสามารถ add สินค้าของเราไปได้เลยทั้งรูปภาพรายละเอียด คือหมวดหมู่ไซส์สีขนาดอะไรเงี้ยเราสามารถใส่เข้าไปได้เลยนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยสต็อกสินค้าคือเราสามารถใส่ได้เลยว่าสินค้าตัวนี้มีสต็อกอยู่ที่เท่าไหร่นะคะก็เป็นอะไรที่สะดวกมากๆในการเพิ่มสินค้าตรงนี้นะคะ รายละเอียดก็ครบถ้วนมากเพราะว่าเขาจะให้เราเลือกหมวดหมู่เนาะเดี๋ยวข้าขอตั้งค่าพวกการใช้งานต่างๆก่อนนะคะ ตั้งค่า เพิ่มช่องทางการชำระเงิน แล้วก็เพิ่มช่องทางการจัดส่งก็จะมีให้เลือกว่าจัดส่งราคาคงที่หรือว่าตามน้ำหนักอะไรเงี้ยเราก็สามารถเลือกได้เลย ก็เพิ่มสินค้าสมมติเข้าไปเพิ่มสินค้า กางเกงทรงคุณลุงสุดน่ารัก so cute <laughs> อย่างนี้ดีกว่า <laughs> แล้วก็เลือกหมวดหมู่นะคะ เลือกหมวดหมู่แล้วก็เป็นหมวดหมู่แบบเสื้อผ้าเนี่ยพอเราเลือกหมวดหมู่มาเป็นเสื้อผ้าแฟชั่นอะไรเงี้ยมันก็จะขึ้นมาว่ารายละเอียดอันเนี้ยไซส์เท่าไหร่ แต่ละไซส์เนี่ยมีสต็อกอยู่ที่เท่าไหร่บ้างนะคะ อันนี้ก็สะดวกมาก พอเราตั้งค่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับใครที่ใช้Line OA อยู่หรือว่า Line Official Account อยู่ก็ลองไปที่เว็บไซต์ของ Line Official Account ได้เลย มันก็จะขึ้นเป็น My Shop มาให้เราเลยนะคะ ตรงนั้นคือเราสามารถลิงก์กับ My Shop ได้เลย เวลาลูกค้าสั่ง ออเดอร์มาทาง Line OA อย่างเงี้ยเราก็สามารถลิงก์เข้าไปใน My Shop ได้เลยเนาะเนี่ยค่ะ ตอนนี้คือเราสมัครเรียบร้อยแล้ว เรามีหน้าร้านออนไลน์เรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนเรามาดูกันดีกว่านะคะว่าในระบบเนี่ยเขาทำอะไรให้เราได้บ้างนะคะ อย่างแรกเลยนะคะ คือเราสามารถแก้ไขสต็อกสินค้าได้ ด้วยการเพิ่มหรือว่าลบสินค้านั้นก็ได้นะคะ หรือว่าการจัดการสต็อกได้ด้วย คือแบบเป็น real time มากๆเลย และที่ดีมากๆเลยนะคะสำหรับการขายของออนไลน์นั่นก็คือ เราสามารถรู้ได้ว่าออเดอร์นั้นเนี่ยอยู่ในสถานะไหนแล้ว จะส่งหรือยังลูกค้าโอนเงินให้หรือยัง ถ้าสมมติว่าจัดส่งแล้วเนี่ยเราสามารถ tracking เลขพัสดุให้ลูกค้าได้ทันทีเลยนะคะ ก็คือสะดวกสบายมากๆ เราไม่ต้องไปนั่งไล่แชทหาว่าแบบคนนี้จ่ายหรือยังคนนี้ส่งหรือยังอะไรเงี้ยคือระบบมันจัดการให้เราเองหมดเลยนะคะทุกคน แล้วก็อย่างต่อไปนะคะ คือเราสามารถขายผ่านหน้าร้านของเราได้เลย ไม่ว่าเราจะอยู่บนโซเชียลมีเดียไหนนะคะ เพียงแค่เราไปคัดลอกลิงก์ของ My Shop เนี่ยไปแปะไว้ลูกค้าก็สามารถเข้ามาที่หน้าร้านของเรา แล้วก็สั่งซื้อสินค้าของเราได้เลยค่ะ วิธีง่ายๆนะคะ ที่เราจะเอาลิงก์หน้าร้านของเรานะคะ นั่นก็คือเข้าไปที่คำว่าหน้าร้านนะคะ แล้วก็ข้อมูลสินค้ามันก็จะขึ้นเป็นลิงก์มาให้เราคัดลอก แล้วก็ไปวางในโซเชียลมีเดียต่างๆ ช่องทางการขายต่างๆของเราได้เลย แล้วถ้ามีลูกค้าสั่งซื้อสินค้ามานะคะ เราก็สามารถไปดูข้อความได้โดยที่เราเข้าไปที่การจัดการหน้าร้านไปที่เมนูด้านซ้ายมือ จะเห็น คำว่าแชทอยู่อันนั้นนะคะคือกดเข้าไปได้เลย แล้วเราก็จะเห็นแชทที่ลูกค้าทักมาหาร้านเราว่าอยากได้สินค้าอะไรต้องการอะไรอย่างเช่นอันนี้เป็นสมมุตินะคะถ้าลองให้แพมทักมา ก็เป็นอย่างนี้ สมมติแพมสั่งสินค้าอันนี้ปุ๊บเราก็สามารถเลือกสินค้าแล้วก็กำหนดราคาจัดส่ง แล้วก็เปิดออเดอร์ส่งบิลไปให้ลูกค้าได้เลยนะคะ ลูกค้าก็คือแพมก็มีหน้าที่ที่จะแบบว่าดูว่าจะต้องโอนเงินยังไงส่งที่อยู่มาให้เราตรงนี้ถือว่าสะดวกมากคือระบบมันจะสร้างบิลให้เองโดยอัตโนมัติ แล้วออเดอร์นั้นเนี่ยก็จะไปอยู่ในระบบหลังบ้านเลยว่าออเดอร์อันเนี้ยอยู่ในสถานะคือรอการชำระเงินอะไรประมาณนี้นะคะ ง่ายมากๆเลยเนี่ยค่ะ แค่นี้เราก็มีร้านค้าขายของได้แล้วนะคะ แล้วก็มีระบบจัดการหลังบ้านเหมือนเรามีแอดมินส่วนตัวด้วยนะคะ ทุกคนเนี่ยเป็นอะไรที่ง่ายมากๆเลยนะคะ แล้วก็การจะขายของออนไลน์นะคะ สิ่งแรกที่เราจะต้องมีเลยนั่นก็คือ สินค้านั่นเองค่ะ สินค้าเนี่ยอาจจะเป็นสินค้าที่เราชื่นชอบ เคยทดลองใช้หรือเป็นสินค้าที่เราผลิตเองก็ได้นะคะ อันนี้ก็แล้วแต่ทุกคนจะเลือกสินค้าที่ตัวเองอยากจะขายมาได้เลยค่ะ อย่างต่อไปนะคะก็คือหน้าร้านออนไลน์ถือเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆเลยนะคะ เพราะว่าเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ลูกค้าเนี่ยตัดสินใจซื้อสินค้าของเรา แล้วในหน้าร้านเนี่ยต้องประกอบไปด้วยอะไรบ้างหลายๆคนก็กำลังคิดอยู่นะคะ ว่าการกำลังจะทำหน้าร้านออนไลน์เนี่ยในร้านเนี่ยต้องประกอบไปด้วยอะไรบ้าง อย่างแรกเลยโลโก้ร้านค่ะ โลโก้ร้านเนี่ยคือทุกคนสามารถออกแบบได้เองเลยสำหรับข้าวนะข้าวใช้เว็บไซต์ Canva นะคะหรือ Canvas นี่แหละในการออกแบบโลโก้สินค้าโลโก้ของร้านของแบรนด์ต่างๆนะคะ ก็มี template ให้เลือกเยอะแยะมากมายเลยทุกคนก็สามารถไปดูได้ที่เว็บไซต์นี้เลยนะคะ เราก็ทำแล้วก็เราก็เลือก template เลือกโลโก้ที่เราชอบมาได้เลยนะคะ อย่างต่อไปนะคะในการทำหน้าร้านออนไลน์นะคะ นั่นก็คือรูปภาพสินค้านั่นเองค่ะ รูปภาพสินค้าเนี่ยคือสมัยนี้มันง่ายมากแค่เรามีกล้องมือถือดีๆสักเครื่องหนึ่งเราก็สามารถถ่ายรูปสินค้าออกมาให้น่าสนใจได้แล้วนะคะสำหรับของข้าวเนี่ยของข้าวก็จะถ่ายเป็นโทรศัพท์มือถือเลย แล้วก็เอามาแต่งสีนะคะ แล้วก็ทำให้สินค้าเนี่ยมันน่าสนใจมากยิ่งขึ้นนะคะ หรือว่าสำหรับใครนะคะที่แบบไปรับสินค้ามาขายต่อนะคะ ก็อาจจะมีรูปภาพสินค้าอยู่แล้ว ตรงนี้ก็แบบสบายเราเลย เราก็แค่เอารูปภาพสินค้าเนี่ยมาโปรโมทในช่องทางการขายของเราหน้าร้านออนไลน์ของเราก็ได้เลยค่ะ สรุปโดยรวมนะคะของการใช้ My Shop เนี่ยอย่างแรกเลยก็คือ all in one มากๆ เป็นระบบที่ครบวงจรที่ช่วยจัดการธุรกิจออนไลน์นะคะ ตั้งแต่ระบบหน้าร้านไปจนถึงระบบส่งสินค้าเลยนะคะ ทุกคน อย่างที่2เนี่ยแชทง่ายขายคล่องนะคะ คือด้วยความที่เขาเนี่ยเชื่อมต่อกับ Line OA เนาะเวลาที่แบบว่าลูกค้าสั่งมาใน Line Official Account ของเราเนี่ยก็จะเชื่อมไปที่ My Shop ได้เลย ซึ่งมันเป็นอะไรที่สะดวกมากแล้วก็ง่ายมากๆ คืออย่างที่บอกเราไม่ต้องกลัวว่าแชทลูกค้าจะหายเลย คือเราสามารถเช็คได้ใน My Shop เลยค่ะสำหรับคนที่แบบว่าขายของออนไลน์มานานมาก แต่แบบระบบบัญชียังไม่รู้ว่าตอนนี้เราแบบมียอดขายเท่าไหร่ My Shop ก็ช่วยได้นะคะ เพราะเขาจะมีระบบบัญชีที่จะบอกเราว่า ตอนนี้ยอดขายเรามีเท่าไหร่บ้างเราก็สามารถเข้าไปดูได้ในหลังบ้านของเขาได้เลยค่ะ และที่ดีมากๆเลยนะคะ คือเขาเนี่ยสามารถเชื่อมต่อการขายได้ทุกช่องทางเลย อย่างที่เขาบอกก็คือนำลิงก์เนี่ยไปโพสต์ไว้ตามโซเชียลมีเดียของเรานะคะ หรือว่าช่องทางการขายของเรา ไม่ต้องไปเสียเงินทำเว็บไซต์อะไรเลยค่ะ คือเรามีหน้าร้านออนไลน์เป็นของตัวเองได้เลย แล้วก็ง่ายมากๆด้วย และที่สำคัญนะคะนั่นก็คือสมัครฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนั่นเองค่ะ อันนี้เป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะคะ นอกจากระบบดีๆแล้วนะคะ ทุกคนในการที่เราจะขายของออนไลน์ได้นั่นก็คือความขยันแล้วก็ความสม่ำเสมอค่ะ นอกจากสินค้าที่เราจะต้องโพสต์ลงในโซเชียลมีเดียหรือว่าช่องทางการขายของเราแล้วนะคะ เราก็จะจำเป็นที่จะต้องโพสต์เกี่ยวกับคอนเทนต์ต่างๆนะคะ เพื่อดึงดูดความสนใจของลูกค้า อย่างเช่นของข้าวเนี่ย ของข้าวเป็นหมึกแห้งคุณยายสำหรับใครที่ยังไม่เคยไปดูก็ไปดูได้ที่เพจหมึกแห้งคุณยายนะคะเขาก็จะมีคอนเทนต์ต่างๆมากมายเลยไม่ว่าจะเป็นคอนเทนต์ที่เกี่ยวกับให้ข้อมูลเกี่ยวกับว่าสินค้าเรามันดียังไง หรือเป็นคอนเทนต์แบบว่า how to วิธีการใช้สินค้าของเรา หรือ เป็นคอนเทนต์เกี่ยวกับ inspire ก็คือแบบเป็นแนวทางให้กับเขาอะไรประมาณเนี้ยหรืออาจจะเป็นคำคมก็ได้นะคะ คือตรงเนี้ยคอนเทนต์ก็เป็นส่วนหนึ่งที่จะช่วยให้หน้าร้านออนไลน์ของเราเนี่ยมีความน่าสนใจมากยิ่งขึ้น แล้วก็ร้านของเราเนี่ยดูโดดเด่นกว่าคนอื่นมากยิ่งขึ้นนะคะสำหรับนักศึกษาที่เรียนอยู่นะคะแล้วก็อยากจะขายของออนไลน์เนี่ยการแบ่งเวลาก็ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญนะคะ เราก็ควรแบ่งเวลาให้มันพอดีเนาะกับการขายของออนไลน์แล้วก็กับการเรียนนะคะ และอีกอย่างหนึ่งคือการขายของออนไลน์เนี่ยมันก็เป็นการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์เนาะมันก็เหมือนเราได้รายรับเข้ามาอีกทางนึงโดยที่เราไม่ไปกระทบต่อการเรียน แล้วก็เราสามารถจัดการเวลาได้อะไรอย่างเงี้ยก็เป็นอะไรที่แนะนำนะคะ ถามว่าขายของออนไลน์ยากไหมจริงๆแล้วมันไม่ได้ยากแค่เราต้องแบบจับจุดให้ถูกแล้วเราก็ต้องตั้งใจกับมันแล้วก็ต้องแบบอดทนกับมันนิดนึงนะคะถึงเราจะสามารถขายของได้นะคะ แล้วก็สำหรับคนที่เพิ่งเปิดร้านใหม่นะคะ คือมีรูปภาพสินค้าอย่างเดียวไม่ได้ มีโลโก้สินค้าอย่างเดียวไม่ได้สำหรับคนที่เปิดร้านใหม่เนี่ย ตอนแรกเนี่ยเราต้องทำให้ลูกค้ารู้จักเราก่อนด้วยการสร้างคอนเทนต์ต่างๆ คือเราอาจจะไม่ต้องโพสต์ขายก่อนก็ได้เราอาจจะทำคอนเทนต์ต่างๆ เพื่อให้ลูกค้าเนี่ยรู้จักแบรนด์เราก่อนนะคะ เพื่อที่จะซื้อสำหรับคนที่ทำแบรนด์ใหม่เนาะ แต่สำหรับคนที่แบบว่า รับสินค้ามาขายอันเนี้ยเราก็อาจจะสร้างแบรนด์ของเรามาเอง แต่เป็นแบรนด์ที่แบบรับสินค้าใหม่ทีก็ได้ โดยการแบบโพสต์คอนเทนต์ story ต่างๆ เกี่ยวกับร้านค้าของเราอะไรเงี้ยทำให้มันน่าสนใจอันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆ เช่นเดียวกันค่ะสำหรับใครนะคะที่กำลังคิดอยู่ว่าจะขายของออนไลน์ดีไหมหรือว่าไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นยังไงหวังว่าคลิปวิดีโอนี้จะมีประโยชน์กับทุกๆคนนะคะ แล้วก็สำหรับใครที่ขายอยู่ก็สู้ๆนะคะข้าวก็ขายอยู่เหมือนกันข้าวก็รู้ว่ามันเป็นยังไง <laughs> วันนี้ข้าวก็ไปแล้วนะคะหวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้นะคะ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง Khawwi ด้วยนะคะ วันนี้ข้าวก็ไปแล้วนะบ๊ายบาย